ตันไม่คิดจะบอกกันหน่อยเลยแลบบเปิดไรแล้วอะไรแล้วผมใส่ชูเตอร์อยู่เดี๋ยวครับยอดซาบ้อ yes man เริ่มเลยพี่เจลว่างไงไวรัสมาเดีรยวว่างไงไวร่นสวัสดีไวรัสได้ไรเฮ้ยหิวก็ไม่รู้ตั้งหัวล้อมือ เฮ้ยไม่ได้กูพี่เจลคืนนี้ไม่ได้ดอนแน่ระวังแล้ว <c oughs> เข้ามาเขารู้กันปะนี่คือนี้เราเรามีดูหนังไงดูยใช่วันนี้ดูหนังวันนี้เราดูหนัง,นนงโอ้โวพี่เจมส์พี่เจม สองรอบนะฮะสองรอองรบอบกนครับไปไหนไมที่กอยบันเทิงน้องดดอภูมาภูวันดีภูวผ่านผ่านเัื่อทเาทำน้องเราเาสีเยไ่จเอาผ่านเออซ เหมือนทูนวยเลยไม่ใช่เนี่ครับเจ้าแกงน้องยังไม่ได้แกงน้องฮะน้องแกงตัวเองเมื่อกี้ยรอกินนมก่อนรอกินนมก่อนเก็บทรงเลยเก็บทรงหน่อยเปิดคณตลกเหรอใครใครตลกครับปกติพวกเจ้าขายหลอกกันครับ เบาได้เบาเฟิร์สอะไรนะเฟิร์สบอกว่าเฟิร์สจะเต้นบูดี้บอมใช่ไหมอะไรวะไอที่เปิดเพลงให้บูดี้บอมบอมไ้บูดี้บอมบอมเกี้ยงน่ารักทำอะไรกันตอนกินข้าวฮะเก็บทรงหน่อยเพราะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ช่วงนี้เฟิร์สแบบเฟิร์สแบบเหมือนภูมิต้านทานเฟิร์สไม่พอแบบ ฉีดวัคซีนมานานจัดใช่ไหมภูมไม่พอก็เลยแบบเจออะไรนิดหน่อยปุ๊บเฟย์ก็จะแบบเก็บทรงไม่ค่อยอยู่แหละอะไรเงี้ยเฮ้ยเก็บทรงเฟ์กินอะไรเฟย์กินนมครับผมรองดิผมโตแล้วนะเออ เดียวยลูรเบไดหนึ่งนึ่ง่างลมก็พอจะรู้ไปไม่ไกลแล้วเขาไม่ได้พิมพ์อะไรมาด้วยก็จะมันก็เก็บทรงหน่อยดี เ,ออเก็บตรงหน่อยเขาไม่ได้พิมพ์อะไรมาดึงเชือกทำไมเชื่อเจียวด้นนั้นเนี่ยประเด็นคนแปลกเขาอยู่เดวยกันสภาพจต่ว่าสิวขึ้นเห็นไหนมพี่มันหลอหอ่อจังวะทำไรมามมมกินสังขยาทุกวันวไม่ไม่ไม่ เพราะอะไรเพะอ,อะไรทำไมหลอดได้ขนาด <c oughs> นี้มันค้างหรือเปล่าปะเปินมันค้างหรือเปล่าป่ะเฮ้ยเ <c oughs> ้าออโอยเราถอย เฟ้ยจะลกนีเขารู้หมดแล้วเนี่ยจูป้ายไฟไหมไหรดิเก็บป้ายไฟให้เขาวะไม่ทำอะไรไหมไม่ทำะไรไหมสองแสนผมก็ยอมเก่งจังวะน้องเก่งทำป้ายไฟให้หน่อยดิ บูดี้บอมบอมบีเด็บบูดี้บอมบอมบูดี้บอมบอมบีเด็บบูดี้บอมบอมมันกลับด้านมันกลับด้านไม่ใช่มันกลับด้านมันกลับด้าน โอ้ขอบคุณค้าครับอันนี้แม่ใส่เครื่องมาม่าไปแล้วลองชิมดูครับได้ครับมาคร <มา S 2> ับกลับด้านใส่น้ำส้มกลับด้าน,ากกานแฟนบอยไอ้กู เฟิร์มันเลิกรักกันทุกคนเลยจริงเหรอมไม่ได้ไม่ถอเขาขา้อ,อฟอร์อะเดี๋ยวทีละใจเย็นต้องเฟอร์กินเนี่กินอะไรไงน้ำเปล่าบุหรี่บอมบอมบุหรี่บอมใารอะไม่เอาไม่เอาไม่เอานพูว่าดีน้องพูพูพี่ว่าดีครับอันมารู้แล้วรู้แล้ว เอนดูแม่ไม่รักไม่เท่แล้วเฮ้ยเฟิร์สคลิปลูกคู่คู่เน่อยดีเยาเป็นคนคนเท่นเว้ยเฮ้ยคู่คู่อ่ะไอ้คู่คู่ครับโอ้อยอ้อยอ้อยเราเป็นคนเท่ลอเท่คู่คู่ต้องทำไง หล่อเท่โอคูอ่าใช่ต้องเป็นคนจรงิจรงจังด้วยจริงจังจอมแก่นจอมแก่นยังอยู่ปะโน้บ่โอ้เออสวัสดีครับ มันไม่หวางไห<ม>วอ่ะตอนนึงผมหานี่เ่อยนี่ดีวยวเ่เคนอห่หอครู่รอเท่อเท่วันนี้อ่าเปิดกับพี่เจลก็จะมารีวิวรีวิวรีวิวทิพันเป็นไรวะมันลูลบลกกับเปิดวันนี้ผมจะมาอ่ารีวิวครับเป็นรีวิวอ่า เป็นคืออยานนี้ดีกว่าพี่ถามก่อนว่านับนับนับเลขหนึ่งถึงสิบได้ใช่ไหมได้ในเลขหนึ่งถึงสิบนี้ชอบเลขอะไรทหมสุดทำไมอ่ะถามถามเลขเลขเลขหนึ่งอ๋ออ่าไม่เล่นอะไรเลยเลนอะไรต้องถามพี่ดิเออพี่อ่ในพี่นับหนึ่งถึงสิบได้ไหมได้ได้ได้ในเลขหนึ่งถึงสิบชอบเลขอะไรทห่สุดชอบเลขสี่ทำไมอ่ะโฟร์อีฟ ไม่แต่ถ้าเราอยู่กับสองคนเราเล่นได้นะผมจะเล่นนี้พี่ต้องถามผม่าเอถึงแซดชอบตัวอะไรมากที่สุดเอถึงแซดชอบตัวอะไรมากที่สุดชอบตัออฟลูขอโทษยังอยู่เหรออยู่เหรอไม่รู้แต่ว่า I love you ก่อนจะรับอะไม่อะไรใครอะอะไรไม่เนโอ้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่พีร้องเพลงพอมากเลยครับรู้เหรอพี่เป็นใครอะรู้ครับรู้ครับอ๋อวันนั้นไงที่เราไปร้านนั้นด้วยกันเนี่ยจำได้แล้วใช่ครับผมผมรีสเพคพี่มากอะ๋อ้รีสเพครีสเพควันนั้นไงพี่จำได้เลยเฟิร์สั่งเ i r s สั่งข้าวไก่ก็ ใช่ใช่พี่อะไรนะพี่สั่งพี่สั่งต้มยำไม่เผ็ดอ่ะอ๋อพี่หรอไม่เผ็ดใช่ใช่ใช่แล้วอีกคนนึงอีกคนนึงใครอ๋อพี่เจลพี่เจลสั่งอ้ไนี่ไงหนูจาได้พี่เจลสั่งไข่เจียวหมูสับไม่ไม่หัวหอมถูกต้องใช่ถูกต้องใช่เลยแมนเวันนั้นพี่เจลกินเลยกินนั้นเลยจําได้ไดนแมนมากสั่งแล้วขอยรอบไข่เจียวหมูสับไม่หัวหอมโอ้ยใช่แมนแต แต่ตอนนี้หัว comment ตอนนี้คอมเมนต์แต่ตอนนี้คอมเมนต์คอมเมนต์ไม่ขยับตอนนี้ตอนนี้คอมเมนต์ไม่ขยับอ้าวอีกแล้วเหรอใส่ยังไงอ้าวอีกแล้วเหรอปูวิทยาไยดิปูครับเวลาเวลาเราไลฟ์อะไรเงี้ยเราจะชอบแบบเปิดแอปดูเพราะว่าแบบมีใครดูอยู่บ้างเงี้ยเราเปิดเราจะก็ก็ก็ถ้าเกิดว่าเราเราเห็นก็ก็เราก็เปิดดูตลอดว่าอุ้ยวันดี แต่วันนี้แต่วันนี้ยเฟิร์มมันเปิดแบบเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดทั้งวันเลยเป็นไรไม่รู้อะเห็นเห็นนี่ว่าไอต้องเอาต้องร้อยเงินไปไไปลวันนี้ครับ ติน้ดนะพตด้วดนะเฮ้ยสุดยอดเฮ้ยอ้ยเออเฮ้ยสุดยเฮยเฮ้ยเฮเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเ้ยเ้ยเฮนยเฮ้ยออมไแ้ยเอ้ยเุดยเดขอบคุณฮ้ขอบคยณฮะอุยตอนนเ้มีทั้งเั้ยเ้ยยเลยอู้ยเฮ้้ยเเเยย่งผมเขินจเย พีความอย่ามาแย่งเกิดนะได้แบบเปนได้จริงๆภูทำอะไรอยู่น้องภูภูกระไรลฟ์อยู่ครับฮะไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่พี่ไม่ไม่ว่างไม่ว่างอ๋อโอเคโอเคแค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกันอ๋อดแไมเ็ใช่ไหมทำไมเสียงเน็ตเฟิร์มไม่ดีอ่ะ หายหรือยังเดี๋ยวพี่จะพาไปทัวร์ยังไม่หายยังไม่หายหายแล้วไปถึงยังไม่หายงอนอะทำไมอ่ะเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรหาฮัลโหลเป็นอะไรเป็นอะไรไม่เป็นไรอ๋อมันหายไปไหนอเนเดอ๋อมันอยู่นี่ก็มาที่ มันมันมัน wow. ต oh, sure. ุนไม่พ oh, ูเองเองเน็ตก oh. so ็กระตุกหรือเปล่าอ๋อใช่ไอ้ไอ้ทองทองมกเลยไอ้วันที่เจ็ดอยู่เซฟเวอร์อ๋อโซโซเอนเตอร์เทนเมนต์เขาเปิดตัวแอดล็อใช่ใช่ดูเยอะแล้ว อยากกลับบ้านตั้งแต่หมดซ้ำแต่ว่ายังอยู่ชมพูทักดีพี่สมุยพี่มุยร้านมัาจริงจรมันได้แล้วล่ะได้แล้วใช่ไหมยอบคุณครับแต่ว่ารอรอป่าวได้สมัยที่แสงตัวมาเลิกหลัะอุ๊ยเห็นเปาเข้ามาดูไลฟ์บุกไหนยังอยูหรือเปล่าโอเคพี่เปายังอยู่ไหมทำไมพี่เจียวเปาเป่ากลับบ้านได้แล้วลูกแม่ตอนแล้ว มันพี่เจลไปอยู่ไม่อยู่แล้วเปล่าไม่อยู่แล้วโซโซทำไมมันอ่านยังไงอะ EXO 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 เอ็กซ์อเอ็กซ์อทำอะไรกันอยู่เฟิร์สกินน้อาข้เดี๋ยวกไก่อไไอจีไม่ไม่ไม่ห่วงครับเราแค่แบบพี่นอ้นองครับคืออะไรคืออะไรอ๋อ <laughs> อ๋อ่เอาว่เาวเย่ไม่ใช่อไอเย่ก็ต้ ไอเย่แจมน้องูนพูอะไรล่ะครับอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ค่ายครับไปหาได้ไหมอ่ะมาทำไมเอาคิดถึงน้องพูไงพูก็คิดถึงพี่เจลเหมือนกันครับ อย่าเลยอย่ามาพูดเลยจุนจันพูดจุนจันจุนจันอะไรเอ็ดนี่นไงเอ็ดอยากอมึงคิดถึงเนี่พี่เจว่ะไม่คิดถึง,องเอ็ดเลยเถึง เดือสองรูปก็รอให้ไม่เฟิร์นรูปหนึ่งพี่เฟิร์นจมูกเปนยังไงบ้างอุ้ยตุ้งหต่ว่ไม่ผมก็เก็บเจาะเฟิร์นเฟิร์นถ่ายรูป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 กันถ่ายรูปกันถ่ายถ่ายถ่ายกล้องฟิล์มถ่ายกล้องฟิล์มมันไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บจะไม่เห็นรออยหนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมไม่ให้พี่เลือกประจักษ์นี้ไปหรือเปล่าใจรอหนึ่ป่า เอาเธอดีๆเอาเธอดีๆลูบถ่ายละหนึ่งโอเคเสร็จก็งตาแบบเฮ้ยทำไมิฟ์มมันไม่พอสักทีอ่ะมันไม่ได้แค่สามหกลูกอียทำไมมันเป็นสามเจ็ดได้แล้วอ่ะเธอต้มใช่เหรอพี่พี่มาเปิดเล่าถึง The Sound of Music มันจะกองกับพี่กับวินกับอาอายเนี่ยไม่ยังสามแปดฟิลมพังเหรอโอเคหมดแล้วเอาอยัางอีกเออยางวะก็ะพี่กิน้าอแอ เนี oh. oh. ่ครูคือพูไปซ้อมเหรอครับใช่ครับก mm ็ของพี่เจวก็คิวพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอาืออะไรคือซ้อมไงซ้อมอะไรวะเอ้าเย่ละ เอาเอาอาเน็ตค่ะเลยพี่เอ่ยสวัสดีครับเอ่ยเอ่ยแปลว่าใส่ปิดเจลเทมักอะไรนะปิดเจลเทมักอย่ามึงโตกใจนะมึงงันไปเอง เอฟตีพี่เจลพี่เจลขึ้นคอสเซอร์ลิทโอนห้าร้อยเดี๋ยวก่อนเราะเคยเจอพี่เจลพี่เจลเปลี่ยนไปเมื่อนานมาแล้วที่เขาตอนไหนเป็นของราชปะวันนั้นเหมือนเป็นงานโคเวอร เพื่อนับงจำได้แค่นั้นแหละจำไม่ได้ทิ้ไปเขาล่ามาสามสี่รอบมั้งรู้สึกเจอรอบไหนอ่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันครับนี่สมุยนี่สมือขอมมาแล้วเหลือสิบนะเออเจอไอ้พีอ๋อจยังไง มันยังไงอาพุงเซ็ตกล้องกันมันยังไงผู้ยู่อ่ะอยู่ไหนกันอยู่บ้านเฟิร์สไปทำอะไรอ่ะไปดูหนังเห็นเห็นบีบอกอันนี้จะมาหานี่ก็อะไรวะงงนี่ใครตอบว่ะอเหรอ อยู่คนเดียวพี่พลไม่เข้าห้องเลยเฮ้ยพี่พลหนีเที่ยวแล้วนั่น่ะดิอย่างเปื่อยวันนี้พี่หมวยอะไรวะอะไรวะน้องภูเมื่อไหร่จะมิกเพลงให้ฉันนกทีเดี๋ยวกลับไปทำใช้เอ๊ อ๋ออยู่ข้างนอกอยู่อ๋อถ้าพูดอยู่ไข่อยู่เลยครับอ๋องานแน่นจริงเฟอรไม่หวัดดีแล้วมั้งพี่เฟอร์มงว่าด,ดีแล้วมั้งจบแล้ว <laughs> ไหนวะผมพี่ไม่พี่ไม่ตอบผมอะ่ะจบแล้วออกจากแกง๊งไม่ไม่ไม่ <laughs> พี่เฟอรออกไม่ไม่ไม,ไม่ไม่ได้อยู่อยู่แล้วครับ <laughs> เอาแก่งด้วยนะเออมาดิเข้ามาเลยใครอยากอยู่เข้าเลยตอนนี้เปิดโอกาสให้เข้าเลยใครอยากเข้าเข้าแล้วนะกูจองมุยมีรับระบบหรือเปล่าสมุยอะไรนะมีรับระบบไหมมีมีมีไปทำอะไรฮะสัต๊ะสองรอบไปบ้า นี่พี่ฝนมองหน้าเขาดิพี่มาปังกวัาดีครับพี่มาปังกวัาดี้ครับพี่หมเหรอนะครับครับยี่สิบแล้วสมบยอายุยี่สิบหรอใช่นี่พี่เปาหมุยพี่หมุยอ๋อดีครับสวัสดีครับเปาจริงๆอายุเท่ากันหรือเปล่านี่กับเปาอ่ะหรือว่านี่เด็กกว่าเปา เป่าสิบเก้าเป่าสิบเก้าอ๋อเหรอเอออ๋อนี่นี่พี่นี่พี่สวัสดีจ้าไม่ไม่เจอนาะเดชภูมิมันไม่ดีขนาดนี้เลยดิกระตุกกระตุกอ่ะตะกุกตะกุกค มาละมาแค่นี้ละไว้มาทักทายมันมาเจะก,กันก็จะกดปิดแล้วเพราะว่าแบตเปิดจะหมดแล้วโอเคเจอก,กันทุกคนไายครูเจอกันบาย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 